เช็คอาการโทรศัพท์ของเราค่ะ ไมค์ที่ใช้งานอยู่ มันเสียงยังดีอยู่หรือเปล่า หรือไมค์มีปัญหานะคะ ถ้าเราต้องการอยากจะ test ด้วยตัวเอง test ง่ายมากเลยค่ะ แค่เราเข้าไปที่กล้องของโทรศัพท์นะคะ แล้วเลือกวิธีบันทึกวิดีโอ บันทึกวิดีโอต่างๆ ส่วนใหญ่จะมีเสียงนะคะ จะมีเสียงเข้าไปที่ไมค์ถ้าวิดีโอที่บันทึกแล้วมาเปิดฟังดู เสียงไมค์เราเสียงดังปกติ นั่นแสดงว่าไมค์เรายังดีอยู่ แต่ถ้าของใครบันทึกเสียงออกมาแล้วเสียงมันเบา เบาผิดปกติ ให้สังเกตเลยว่าต้องมีอะไรอุดตันนะคะ ตามรูไมค์รูไมค์จะเป็นรูเล็ก ๆ แบบนี้นะคะ อย่าลืมว่าถ้ามีเศษฝุ่นหรือเศษอะไรก็แล้วแต่ที่เข้าไปอุดตันปุ๊บเสียงก็จะไม่ดังนะคะ เสียงก็จะดังเบานั่นเองค่ะ ให้ดูรูไมค์ค่ะ หลังจากที่เราถอดเคสออกมาจะเป็นรูเล็ก ๆ แบบนี้ นี่ค่ะ ไม่รู้ว่าทะลุหรือเปล่านี่นะคะ รูเล็กแค่นี้เองนะคะ ถ้ามีเม็ดฝุ่นหรืออะไรก็แล้วแต่มาอุดตรงนี้นะคะ เสียงไม่ดังทันที สังเกตเลยถ้าเราคุยสายอยู่ ถ้าเราอยากรู้อะลองเอามืออุดรูนี่เลย พูดให้ตายปลายทางก็ไม่ได้ยิน อันนี้คือไมค์นะคะ ไมค์สนทนาจะออกรูเล็ก ๆ ตรงนี้เลย ไมค์จะอยู่ติดกับแผงตูดตรงนี้ค่ะ ให้ดูแผงตูดนี่ อันนี้คือไมค์ซึ่งตัวบอร์ดนะคะ ตัวเคสก็จะมีรูกั้นอยู่ตรงนี้ รูเล็กๆนะคะ แล้วก็มีเคสนอกประกบด้านนอกแบบนี้ ถ้ามีฝุ่นอุดตันเสียงก็จะไม่ดัง แต่ถ้าของใครเข้าใจว่าเสียงตัวเองมันดังเบานะคะ ให้ใช้แปรงนะคะ ค่อยๆ ขัดเอาเศษฝุ่นตรงนี้ออก เสียงก็จะดังปกตินะคะ ในกรณีที่เสียงเบานะคะ แต่ถ้าของใครไม่มีเสียงเลย อันนั้นคือชัดเจนคือไมค์คุณเสียนะคะ เพราะว่าไมค์อ่ะมันเสียง่าย ไมค์อยู่ติดกับตูดชาร์จ ถ้าตูดชาร์จเนี่ยมีปัญหาชาร์จบ่อยร้อน อีตัวนี้เสียด้วยนะคะ ให้ดูไมค์นี่จะเป็นเม็ดเล็กๆนี่ให้ดู อันนี้คือไมค์นะคะ แต่ละเบอร์จะไม่เท่ากันเนาะแต่ละรุ่นแต่ละยี่ห้อ พวกนี้มันจะเป็นไมค์ดิจิตอลนะคะ นี่ค่ะ มันก็จะยึดอยู่ตรงนี้ แผงเดียวกับตูด ถ้าตูดชาร์จเนี่ยเราชาร์จบ่อยๆแล้วสังเกตว่าเครื่องเราร้อนเนี่ยไมค์ก็จะเสียได้ บางทีไม่ได้ชาร์จบ่อย ไม่ได้ร้อนเลย โดนน้ำก็พังเหมือนกัน ต้องสังเกตนะคะ ถ้าดังเบาเมื่อไหร่ ให้ลองทำความสะอาดดูก่อน อย่าเพิ่งซ่อมทำความสะอาดง่าย ๆ ใช้แปรงเนี่ยขัดเข้าไปตรงรูนะคะ อย่าใช้ไม้จิ้มฟันทะลุนะคะ บางคนทะลุไม่พอปลายเข็มหรือปลายไม้จิ้มฟันหักคารูเลย ถ้านั่นแหละถ้าหักคารูก็เป็นการปิดเลย เสียงไม่ออก ต้องให้โล่งที่สุดนะคะ ใครที่เจอลองทำตามดูค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ